ใกล้จะถึงปีใหม่แล้ว คุณวางแผนที่จะทำงานให้สำเร็จในปีนี้และปีต่อไปอย่างไรบ้างครับ ขอแนะนำ 5 ถูกปลูกความสำเร็จ 1. เชื่อถูก เชื่อในคุณค่าที่ถูกต้อง เชื่อในการเป็นผู้ให้ เชื่อในสุขภาพแข็งแรง เชื่อในจิตใจสงบ เชื่อในพบความรวย ต้องเชื่อในผู้นำทีม เชื่อว่าการลงมือทำนำไปสู่ความสำเร็จ ถ้าเราประสบความสำเร็จแล้วมีรายได้ จะเป็นอย่างไร โฟกัสกับการลงมือทำ 2. รู้ถูก ต้องมีความรู้ที่ถูกต้อง ต้องรู้เหมือนมืออาชีพ รู้เรื่องบริษัทสินค้าแผน สิ่งที่จะทำให้คุณเป็นมืออาชีพได้ก็คือความรู้ 3. คิดถูก ถ้าคิดผิดจะหวั่นไหวไปกับทุกๆปัญหา คิดว่าวันที่คุณสำเร็จผลลัพธ์คืออะไร ในวันที่ยังไม่สำเร็จ อย่าใช้ชีวิตแบบคนสำเร็จ คือทำงานหนักให้มากพอ เมื่อสำเร็จแล้วจึงไปใช้ชีวิต อย่าเรียกร้องความสำเร็จเร็วเกินไป เพราะมันต้องใช้เวลา 4. ทำถูก ทำตามแผนกลยุทธ์ที่ผู้สำเร็จได้เคยทำไว้ เช่น การทำตลาดออนไลน์คือสร้างตัวตน ต้องปรับเปลี่ยนโปรไฟล์ Facebook ต้องมีแฟนเพจ ต้องออกมาไลฟ์ ต้องสร้างวิดีโอ ต้องโพสต์เพื่อดึงดูดลูกค้า 5. ตัดสินใจถูก การตัดสินใจของคนสำเร็จก็คือมีระเบียบวินัยในการลงมือทำ ตัดสินใจว่าเราคือเจ้าของกิจการ ตัดสินใจว่าเราคือเจ้าของชีวิตของเราเองครับ เชื่อถูก รู้ถูก คิดถูก แล้วก็หวังว่าตลอดปีและตลอดไปนี้ คุณจะได้พบกับตัวคุณเองที่ความสำเร็จของคุณเอง สำหรับวันนี้สวัสดีครับ